อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะสำหรับการลงทุนนะคะในหุ้นต่างประเทศ ล่าสุดค่ะเป็นโอกาสการลงทุนใน SMFG นะคะเป็นธุรกิจธนาคารระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้นะคะทางด้านของหุ้นนะคะที่เป็นหุ้นหลักทรัพย์อ้างอิงสำหรับธนาคารในญี่ปุ่นก็คือ Sumitomo Mitsui Financial Group นะคะซึ่งเป็นการลงทุนใน DR รหัสหลักทรัพย์ก็คือ SMFG 19สำหรับนักลงทุนไทยที่สนใจการลงทุนในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งมีมูลค่าบริษัทกว่า 7.51 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ คำนวณจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2567 นะคะ มีสินทรัพย์การถือครองอยู่ณปัจจุบันรวมกันกว่า 1.86 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ครอบคลุมบริการสินเชื่อ บริการหลักทรัพย์ บริการบัตรเครดิต และหลายประเทศทั่วโลก โดย SMFG นั้นพร้อมให้ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทยตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ชื่อย่อก็คือ SMFG 19 สามารถเทรดผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งนะคะ และก็สามารถเข้าไปหารายละเอียดและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ผ่าน www.setinvestnow.com/th/dr ค่ะ